สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรนดอมคลิปนี้เราก็จะมาเปิดไพ่ รับมือกับพลังงานกลุ่ม narcissist กลุ่ม gaslighting นะ เพราะกลุ่มเหล่านี้เขาจะไม่รู้ว่าตัวของเขานั้นเป็นคนไม่ดี ทำอะไรไม่ดีบ้าง นินทาใส่ร้ายป้ายสีแซะคนอื่นแย่คนอื่นก่อกวนคนอื่นขิงคนอื่นนะคะพลังงานของกลุ่มเหล่านี้เขาจะไม่ยอมรับตัวตนที่แท้จริงของเขาว่าเขาเป็นคนไม่ดีเป็นคนขี้อิจฉาเป็นคนที่ไม่ยอมรับความจริงทำร้ายจิตใจคนอื่นพูดจาไม่ดีต่อคนอื่นเราเป็นคนปกตินะคะเราควรที่จะรับมือกับเขาอย่างไร กลุ่มเหล่านี้ก็จะมาในรูปแบบของสังคมเพื่อนร่วมงาน คนที่เขามีประเด็นกันกับคุณคนที่เขารู้จักกับคุณแม้กระทั่ง คนใกล้ตัวของคุณที่เป็นคู่รักคนรักของคุณด้วยเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่รับมือกับกลุ่มพลังงานเหล่านี้กันว่า กลุ่มพลังงาน กลุ่มคนเหล่านี้ narcissist หรือว่ากลุ่มคน gaslighting ขิงคนอื่น นะคะเราจะต้องรับมือกับกลุ่มแบบนี้อย่างไร อ่านตามหน้าไพ่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ วิโก้ราศีกันธาตุดิน พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม แอริสราศีเมษธาตุไฟ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันมังกร เทรัสราศีพฤษภธาตุดิน ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ มาราศีเมษราศีพิจิก ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมีสอง หก สิบสาม ยี่สิบสอง หนึ่ง สิบเก้า สิบเจ็ด แล้วก็ยี่สิบหก เพราะกลุ่มคนเหล่านี้ เขา นินทาใส่ร้ายป้ายสีคุณ เขาจะไม่ยอมรับความจริงหรือว่าเขาเป็นคนที่อิจฉาคุณเขาก็จะไม่ยอมรับว่าเขาอิจฉาคุณ เหตุปัจจัยเหล่านี้นะคะแม้คุณจะคาดคั้นคะยั้นคะยอ ให้เขายอมรับความจริงว่าเขาเป็นคนอิจฉาคุณแซะคุณแย่คุณก่อกวนกวนประสาทคุณเพราะคุณนั้นโดดเด่นกว่าเขาเพราะคุณมีหน้าตาที่ดีกว่าเขาเพราะคุณสวยหล่อเพราะคุณประสบความสำเร็จในอาชีพการงานพวกเขาจะอิจฉาคุณและพวกเขาจะมีการกระทำบางสิ่งบางอย่างกับคุณแล้วเขาจะไม่ยอมรับความจริงว่าเขาเป็นคนอิจฉาคุณ กลุ่มเหล่านี้จะขิงคุณกลับ ถ้าแบบว่าคุณไปว่าให้เขาว่าเขาเป็นคนไม่ดีขี้อิจฉาเขาจะไม่ยอมรับคุณจริงความจริงและเขาจะขิงคุณกลับด้วย หาว่าคุณคิดมากไป หรือเปล่าเออหรือว่านะเออประมาณที่แบบเหมือน เออรู้สึกว่า เออ ให้ความสำคัญตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ กลุ่ม กลุ่มเหล่านี้เขาจะไม่ยอมรับความจริงนะคะ ฉะนั้นเราจะมาเปิดไพ่รับมือกับกลุ่มพลังงานแบบนี้ จริงๆแล้วไลฟ์โค้ชหลายท่านนะคะ ก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าในสภาวะสังคมปัจจุบันเนี้ย สาเหตุปัจจัยที่ทำให้คน เกลียดกันไม่ชอบกัน อิจฉากัน เพราะมันจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่โดดเด่นกว่าประสบความสำเร็จมากกว่า มีชีวิตที่ดีกว่าร่ำรวยกว่า ซึ่งอยู่ในสังคมเดียวกัน นะคะ ในชนชั้นเดียวกันนี่แหละนะ แต่เราจะอาจจะมีความโดดเด่นมากกว่าเขา เขาก็เลยอิจฉาเรา เขาก็เลยอยากจะแซะ อยากจะกดให้เราต่ำลง แต่เขาจะไม่ยอมรับความจริงว่าเขาเป็นคนขี้อิจฉา นะ เป็นคนไม่ดีนะคะ เราจะไปคาดคั้นนะคะ ไปบีบคั้นให้เขายอมรับความจริงไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะว่า คุณเป็นคนที่โดดเด่นกว่าคนที่เป็นกลุ่ม gaslighting กลุ่ม narcissist อย่างไรนะคะ ขอดูพลังงานของคุณที่โดดเด่นเหนือกว่ากลุ่ม gaslighting กลุ่ม narcissist นะคะ ความโดดเด่นของคุณที่เหนือกว่ากลุ่ม gaslighting กลุ่ม narcissist เห็นไหม เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ เป็นพลังงานของผู้ทรงศีล ผู้อยู่ในศีลในธรรม ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ จึงอาจจะได้รับบททดสอบ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะ พลังงานครูบาอาจารย์ พลังงานผู้รู้ พลังงานของผู้อย่างรู้ พลังงานของคนที่มีความสุข นะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แสดงออกว่าตัวเองมีความสุข และตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน จึงมีพลังงานของกลุ่มคนเก่าๆ เพื่อนเก่าสังคมเก่า นะคะ ที่เขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะเรียกว่าเรียบเทียบชีวิตกับคุณได้ เห็นไหมไม่ว่าเขาจะทำอะไร เขาก็ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะ เป็นพลังงานของคนที่เดอะมูนเนี่ยหมกมุ่นไบโพล่า คิดมากคิดเยอะ ชีวิตตัวเองไม่มีความสุขนะคะ เห็นชีวิตของคุณดีกว่าประสบความสำเร็จกว่าขิงสิคะ The Devil ออกมาขิงเห็นไหม Devil ขยายหกคทา Devil คือพลังงานลบ พลังงานของคน toxic พลังงานของคนขี้อิจฉา พลังงานของคนอยากเด่นอยากดังอยากดีอยากได้อยากประสบความสำเร็จ แต่ทำไม่ได้ได้แต่รอ เออ ทำอะไรทำธุรกิจการงานอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จเครียด นะคะ ห้อยหัวอยู่บนต้นไม้นู่น นะคะ ชีวิตที่แบบเหมือนกับว่าเปรียบเทียบตัวคุณกับเปรียบเทียบตัวเขาแล้ว เขาแย่มาก นะเป็นพลังงานของเพื่อนเก่าสังคมเก่านะคะหรือว่าคนที่มีอายุมากกว่าคุณแต่เขากลับไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคุณในขณะที่คุณ The Sun เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่มีสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะตามขิงคุณเนี่ย นะคะเหมือนชีวิตของเขาไม่มีอนาคต แต่ตัวของคุณเนี่ยไปไกลแล้ว พ่อมัวแต่มาขิงคุณพ่อมัวแต่มา ตามที่แบบจะมาบี้นะคะมาเหยียบย่ำคุณเนี่ยย่ำได้ไหมไม่ได้ ชีวิตของเขาไม่มีความสุขหรอกค่ะกลุ่มคนเหล่านี้นะชอบอิจฉาหรือว่าชอบนินทาใส่ร้ายป้ายสีไม่ยอมรับความจริงนะคะ ชอบเหยียบย่ำคนอื่นอยากจะกดชีวิตของคนอื่นให้ต่ำเท่ากับตัวเองตัวเองไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ทำไม่ได้ นะคะเอออย่างเช่นนะคะอย่างเป็นหมอดูเนี่ย คนที่รู้จักกับคุณนะคะถ้าเป็นคนรู้จักกับคุณในสภาวะสังคมแวดล้อม เออเพื่อนร่วมงานเนี้ยมารู้ว่าคุณทำงานโซเชียล คุณดัง คุณมีลูกดวงคุณมีสมาชิกสนับสนุนช่อง คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ไปทำงานประจำด้วย และคุณก็เจอสภาวะเพื่อนสังคมที่รับรู้เรื่องราวชีวิตของคุณทำงานอาชีพเสริมแล้วดัง ก็อยากประสบความสำเร็จเหมือนคุณอิจฉาคุณขิงคุณพยายามกดให้คุณต่ำลงพยายามที่พูดนินทาใส่ร้ายป้ายสีคุณนะคะหาข้อผิดพลาด ในการทำงานของคุณที่เขาทำงานกับคุณในปัจจุบันอะเออกดให้คุณต่ำเท่ากับเขา แต่มันไม่ได้ไง มันแสดงออกถึงความอิจฉาริษยาที่คุณประสบความสำเร็จมากกว่า ไม่ยอมรับความจริง กลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มขิง กลุ่ม gaslighting กลุ่มไม่ยอมรับความจริงไม่ยอมรับว่าจิตใจตัวเองนั้นหมกมุ่นขี้อิจฉาอยากจะกดให้ชีวิตของคนอื่นต่ำเท่ากับตัวเอง นะคะเออตามมาระรานคนอื่นเขาเห็นชีวิตของเขาประสบความสำเร็จนะกลั่นแกล้งในสถานที่ทำงานเดิมๆไม่พอยังตามไประรานในโซเชียลอีกนะคะนี่แหละเขาไม่ยอมรับความจริงนะกลุ่มเหล่านี้ นะคะคือเป็นกลุ่มที่แบบรับรู้เรื่องราวของคุณอะ แล้วก็อิจฉาคุณที่ชีวิตของคุณดีกว่าประสบความสำเร็จมากกว่ามีความรู้ความสามารถมากกว่าฉะนั้น คุณต้อง รับมือกับกลุ่มคนเหล่านี้ให้ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า กลุ่มคนเหล่านี้เรามาดูจุดด้อยของเขากันดีกว่า จุดด้อยกับวิธีจัดการนะคะกลุ่ม gaslighting กลุ่มขิงชีวิตของคนอื่นกลุ่มขี้อิจฉานะกลุ่มที่แบบไม่สามารถประสบความสำเร็จ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจุดอ่อนของเขามีอะไรบ้าง จุดอ่อนของคนที่เป็นกลุ่ม Narcissist Gaslighting นะคะและเราจะรับมือกับเขาอย่างไร วิธีรับมือเอาไว้ทีหลังนะคะ เรามาดูจุดอ่อนของเขาก่อน จุดอ่อนของกลุ่ม narcissist กลุ่ม gaslighting เป็นพลังงานของคนที่ชอบเอาชนะ ชอบแข่งขัน ชอบหาเรื่อง มาเป็นกลุ่มนะคะ ไปคนเดียวไม่ได้นะ เขาชอบมาเป็นกลุ่ม เออ เขาชอบอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วก็รุมคุณนะคะ ทำให้คุณหัวเดียวกระเทียมลีบ ถ้าหากคุณนิ่งไม่ได้ ถ้าหากคุณเฉยไม่ได้นะ กลุ่มคนเหล่านี้คือแบบรวมกลุ่มรวมก้อนเนี่ย ถ้าแบบเขาอยู่คนเดียวเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ถ้าเขามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ย เขาถึงจะมีความกล้าพูดนะคะ เขาจะใช้ความพูด เขาจะใช้วิธีการพูดโน้มน้าวจิตใจคุณ หรือว่านินทาคุณอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะ เวลาที่คุณอยู่คนเดียว ทำให้คุณลำบากใจนะคะ แบกรับภาระปัญหาต่างๆ ถ้าอยู่คนเดียวเขาจะไม่กล้าพูดนะ เขามักที่จะมาเป็นกลุ่มเป็นก้อน ฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่ากลุ่มกลุ่มเนี้ย เวลาที่เขาอยู่เป็นก้อนเนี่ย มันก็จะซุบซิบซุบซิบมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้ามันอยู่คนเดียวเนี่ย พังนะคะ ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มันอยู่คนเดียวมันก็หัวหดนั่นแหละนะคะ มันก็หดหัวนั่นแหละ มันไม่กล้าที่จะทำร้ายคุณหรอก ฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ เมื่อถึงเวลาเนี่ย กลุ่มคนเหล่านี้ ถ้าหากคุณนิ่ง นิ่งให้ดีที่สุด นิ่งให้ได้ที่สุดนะคะ กลุ่มคนเหล่านี้เขาก็จะแตกสลายไปเองนะคะ เหมือนแยกย้าย เหมือนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ กลุ่มคนเหล่านี้ แต่เวลาที่มันจับกลุ่มนะ รวมกลุ่มรวมก้อนกันเนี่ย มันจะสามารถที่จะแบบกุยุบขยิบนะ พูดถึงเรื่องของคุณได้ โดยที่ใส่ร้ายป้ายสี ใส่สีตีไข่นะคะ เออ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ ก็เรียกว่ามันอยู่เป็นฝูงนะคะ มันก็จะมีจ่าฝูงที่แบบอาจจะไม่ชอบคุณ และนะคะ The Judgment in Reverse กลุ่มคนเหล่านี้เป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรของคุณ เป็นคนที่จะมาทำให้ตัวของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ได้มาแบบมาลอยๆนะ ไม่ได้เหมือนกับเกิดมาอยู่ดีๆ มาเกลียดคุณมันไม่ใช่ เพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ในเรื่องของอาชีพการงานและความมั่นคง และทำให้คุณเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ คือมาปรับเปลี่ยนอ่ะ คุณต้องยอมรับ ถ้าหากคุณเจอพลังงานของเพื่อน ของกลุ่มคนที่ไม่ซื่อสัตย์ ไม่จริงใจ ของกลุ่มคนที่นะคะ มาเป็นบททดสอบในการทำงานของคุณ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าชีวิตของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดีขึ้น สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ และชีวิตของคุณจะสามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ คุณไม่จำเป็นที่จะพึ่งพาผู้คนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นคนรัก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นสังคม คุณสามารถที่จะร่ำรวย และคุณสามารถที่จะค้นพบโอกาสช่องทางชีวิตของคุณได้ ให้คุณรู้เลยนะคะ กลุ่มคนเหล่านี้มาเป็นบททดสอบนะคะ และ กลุ่มคนเหล่านี้เขามีปมนะคะ เขามีปัญหาชีวิต เขามีปม เขามีเรื่องราวที่เขาไม่สามารถที่จะพูดหรือว่าเล่า นะคะ อธิบายหรือว่าระบายให้คนอื่นรับรู้ได้ อย่างเช่น ปัญหาการเงิน ปัญหาครอบครัว ปัญหาที่แบบเปรียบเทียบกับคุณไม่ได้ในเรื่องของความรู้ความสามารถ เก่งไม่เท่าคุณ ใช้ชีวิตให้ดีได้ไม่เท่าคุณ ใจดีได้ไม่เท่าคุณนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ไม่เท่าคุณ เป็นกลุ่มคนที่แบบ เหมือนปกปิด ปัญหาส่วนตัว นะคะ สิ่งที่จะพูดได้ก็คือเรื่องของคนอื่น เรื่องของคนที่ดีกว่าตัวเอง นะ ฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่ากลุ่มคนเหล่านี้เขาจะพูดถึงคุณ เพราะอะไร เพราะเรื่องส่วนตัวของเขาพูดไม่ได้ เพราะเขาไม่กล้าพูด พูดออกมาก็โดนนะ โดนนินทา เดี๋ยวโดนเอาไปเล่าต่อไปพูดต่อ นะ เพราะเขาก็ไม่ได้ไว้ใจกลุ่ม ขี้อิจฉา กลุ่ม gaslighting กลุ่มขี้นินทา กลุ่ม narcissist กลุ่มที่ชอบ อิจฉาคนอื่น กลุ่มที่ชอบแซะคนอื่น กลุ่มที่เห็นชีวิตของคนอื่นดีกว่า แล้วตัวเองทำไม่ได้ ประสบความสำเร็จไม่ได้ ฉะนั้นคุณไม่ต้องไปสนใจ เพราะกลุ่มเหล่านี้เขาไม่ได้มีความมั่นใจกับการใช้ชีวิตเลย เขามีปัญหาสิบดาบ เขาเครียด เขาต้องการระบายความรู้สึก เขาไม่ยอมรับความจริงว่าเขาทำไม่ได้ เขาเป็นไม่ได้ เขามีไม่ได้ เขาประสบความสำเร็จไม่ได้ เขาไม่ได้ใจดีเหมือนคุณนะ เขาเป็นคนดีไม่ได้นะ เออ นะคะ เขาไม่เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษด้วย และเขาไม่ไว้ใจใคร ที่จะเล่าเรื่องราวส่วนตัวให้คนอื่นฟัง ต้องการที่จะไปกดคนอื่นให้ต่ำเพื่อที่จะยกตัวเองขึ้นมา ฉะนั้น นะคะ คุณก็จะเป็น คนที่แบบโดดเด่นในสายตาของกลุ่มคนเหล่านี้ และกลุ่มคนเหล่านี้ก็จะเป็น เอฟ ซี ของคุณ เอฟ ซี ตัวยง เขาไม่สามารถ ที่จะเป็น The Empress ที่สมบูรณ์แบบได้นะคะ ไม่ว่าเขาจะแต่งงาน หรือว่ามีครอบครัวแล้ว มีภรรยา มีภรรยา มีสามีแล้ว เขาก็จะเก่งไม่ได้ เขาก็จะไม่มีความสุขในชีวิตครอบครัว เออ หรือว่านะ เป็นพลังงานของคนที่แบบ คือเหมือนกับวัยกลางคนไปแล้วอ่ะ จะเป็นมนุษย์ป้า เป็นกลุ่มมนุษย์ป้า มนุษย์ลุง นะคะ เป็นกลุ่มคนที่อยากจะประสบความสำเร็จ แต่ทำไม่ได้ เป็นกลุ่มคนที่แต่งงานแล้วก็มีปัญหาชีวิต เห็นไหม เก้าคทา มีปัญหาชีวิตครอบครัว แล้วก็บริหารจัดการชีวิตของตัวเองไม่ได้ นะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มคนที่แบบ คือทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะใช้ชีวิตยังไง ก็จะต้องเหมือนกับว่า เมื่อเจอคนที่ดีกว่า เมื่อเจอคนที่ประสบความสำเร็จกว่า เมื่อเจอคนที่แบบเก่งกว่าเนี่ย ก็จะขิง ก็จะกด ให้คนคนนั้นต่ำกว่าตัวเอง เพราะเขาไม่มีความสุข เพราะว่าเขาต้องการที่จะโดดเด่น กว่าคุณ แต่เขาทำไม่ได้ กลุ่มคนเหล่านี้อาจจะเป็นกลุ่มคนที่แบบเหมือนอยู่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงโตกว่าคุณ อายุมากกว่าคุณ แต่ไม่ชีวิตไม่ประสบความสำเร็จ นะคะ อาจจะยังไม่มีความมั่นคงในชีวิต อาจจะมีชีวิตครอบครัวที่แต่งงานแล้วไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่านะคะ คือเห็นใครดีกว่าไม่ได้อะ กลุ่มคนเหล่านี้ มันเป็นพลังงานของคนขี้อิจฉา นะคะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ถามว่าเขาเป็นโรคจิตไหม มันเป็นพลังงานของคนที่ไม่ยอมรับความจริงในการใช้ชีวิต แล้วก็ไปคอยกดชีวิตของคนอื่น กดคนอื่นให้ต่ำกว่าตัวเอง เพราะตัวเองอยากเป็น The Emperor ตัวเองอยากเหนือกว่า ตัวเองอยากดีกว่า ตัวเองอยากถูกชื่นชมมากกว่า นะคะ เขาจะไม่ยอมรับความจริง กลุ่มคนเหล่านี้ คือเขาไม่รู้นิสัยของตัวเองหรอก เพราะว่าเขาอ่ะ คือไม่คิดว่าการนินทา การแซะ การใส่ร้ายป้ายสี การก่อกวนชีวิตของคนอื่น มันคือบาป เดี๋ยวเรามาดูกัน กลุ่มคนเหล่านี้ เขาจะได้เจอกับสิ่งใดนะคะ เราจะต้องจัดการเขายังไง เครียด คุณไม่ต้องไปทำอะไรเลย เพราะไอ้ทุกวันเนี้ยนะคะ ที่เขานั่งหายใจเข้าออกทุกวันเนี้ย เขาก็มีแต่ปัญหา มีแต่เรื่องอยู่ในใจอ่ะ หน้าดำคล้ำเครียด นะ กินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่แล้ว ทำอะไรไม่ได้เลย นะคะ มีปัญหา มีไฟสุมทรวงตัวเอง นะ แม้จะไปพยายามที่จะทำดีสร้างบุญสร้างกุศลแค่ไหนเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นได้ เพราะกรรมมันเยอะ วิบากกรรมมันเยอะ เออ อดีตเนี่ยสร้างเวรสร้างกรรมไว้เยอะ นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าไม่สามารถจะหลุดพ้นได้ นอกจากจะสำนึกผิด หรือว่า อาจจะได้รับการอโหสิกรรมจากคุณ เขาถึงจะ ใช้ชีวิตที่ดีได้ ถึงจะมีความสุขได้นะคะ พลังงานกลุ่มคนเหล่านี้จะหมกมุ่นอยู่กับปัญหาของตัวเอง ปัญหาครอบครัว ปัญหาการเงิน ปัญหาชีวิตที่แบบ คือเล่าให้ใครฟังไม่ได้อะ มันอยู่ในความเครียดไง ไอ้สิ่งที่ทำได้ก็คือเนี่ยเจ็ดดาบเห็นไหม คือจะต้องเหมือนกับหาทางระบายความรู้สึก กลั่นแกล้งคนอื่น นะ ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น นินทาคนอื่น กดชีวิตของคนอื่นให้ต่ำกว่าตัวเอง ถึงจะมีความสุข แต่เป็นความสุขจอมปลอม นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย เพราะว่าเขาเครียด ทุกลมหายใจเข้าออกของเขาเนี่ย มีแต่ความ toxic มีแต่ปัญหาชีวิต มีแต่ปัญหาการงาน มีแต่ปัญหาการเงิน ท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตของเขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นปัญหาได้ ชีวิตก็เหมือนกับเหมือนถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษนะ เหมือนเจอเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยอาฆาตชิงชังพยาบาท นะคะ ชีวิตอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ ในขณะที่เขาเหมือนกับว่าคือทำทุกอย่างเหมือนเหมือนคุณเลย แต่สิ่งที่เขาต้องเจอก็คือปัญหา คือมันอาจจะเป็นชีวิตที่ คนที่เขาอยากจะมีชีวิตที่ดีประสบความสำเร็จอะนะ แต่มันทำไม่ได้ และพลังงาน The Devil The Strength เนี่ย เขาจะต้องเจออุปสรรค เขาจะต้องเจอปัญหา และเขาจะต้องบริหารจัดการ และเขาจะต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ให้ได้ หรือว่าตื่นรู้ให้ได้ว่า ชีวิตของเขาอะทำไมต้องเจอปัญหาเรื่องแบบเนี้ย ทำไมต้องเจอสิ่งเหล่านี้ ทำไมเขาถึงไม่มีความสุขสักที ทำไมชีวิตของเขาถึงไม่ประสบความสำเร็จ ไม่มีความมั่งคั่ง ไม่มีความสมบูรณ์แบบสักที เพราะตัวเขาเองไง มัวแต่ไปเปรียบเทียบชีวิตของคนอื่น กับตัวเอง ไปอิจฉาคนอื่น แล้วก็ ไปเสียเวลากับชีวิตของคนอื่น พลังงานของกลุ่มคนเหล่านี้ คุณไม่ต้องไปเสียเวลาสนใจ เพราะ ไอ้ทุกวันเนี้ย เออ คุณเด่นกว่าเขา คุณดีกว่าเขา คุณประสบความสำเร็จมากกว่าเขาอยู่แล้ว The World นะคะ คุณจะได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจากจักรวาล จักรวาลรู้ ว่าการที่คุณเจอเรื่องราวแบบเนี้ย ปัญหาแบบเนี้ย จักรวาลจะคอยปกป้องคุณ คอยสนับสนุนคุณ คุณไม่ต้องเครียด The Hangman เนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นบททดสอบและทำให้ตัวของคุณเนี่ยมีจิตใจที่เข้มแข็ง และมีความสำเร็จในขณะที่เขาเนี่ยพยายามที่จะทำให้คุณพัง หรือว่ากลั่นแกล้งคุณทำร้ายคุณ แต่จักรวาลจะสะท้อนย้อนกลับสิ่งเหล่านี้ไปหากลุ่มคนเหล่านี้แทน จะสร้างความเครียด จะสร้างความกดดันให้กลุ่มคนเหล่านี้เขาจะไม่สามารถ ที่จะมีชีวิตที่ดีและมีความสุขได้ ชีวิตของคุณ ไม่ต้องไปสนใจอะพลังงานเหล่านี้เลย เพราะว่าคุณเป็นเดอะซันอยู่แล้ว คุณประสบความสำเร็จอยู่แล้ว กลุ่มคนเหล่านี้ ที่มันหาเรื่องที่มันเหมือนกับแซะมาแย่มาก่อกวนชีวิตของคนอื่นเนี่ย เพราะเขาไม่มีโอกาสดีๆเหมือนคุณ เพราะเขาทำไม่ได้เหมือนคุณ เพราะเขาไม่สามารถหลุดพ้นจากวิบากกรรม ของเขาได้ เราต้องทำอะไรไหม นั่งสวยๆเลยจ้ะ นั่งดีๆ นั่งสวยๆ เลิศๆ เชิดๆ อยู่บนบัลลังก์ของคุณ ความใจดีของคุณเนี่ย ความดีของคุณหรือว่าจิตใจที่มุ่งมั่นของคุณ นะคะ คือคุณไม่ต้องลำบาก คุณไม่ต้องเหนื่อย เพราะว่าจักรวาลเนี่ยจะสะท้อนพลังงานเหล่านี้กลับไปหาผู้คนเหล่านี้เอง คุณจงทำจิตใจให้เข้มแข็ง แล้วก็ปกป้องตัวเอง จากกลุ่มคนเหล่านี้ หากคุณไม่ได้รับความยุติธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคุณเอง บางสิ่งบางเรื่อง มันไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบายมาก คุณไม่ต้องโต้ตอบ คุณไม่ต้องเหนื่อย คุณไม่ต้องไปสนใจ คุณไม่ต้องไปใส่ใจ พลังงานเหล่านี้เลย เพราะว่าผู้คนเหล่านี้ เขาจะเจอกับสิ่งที่เขาทำกับคุณแน่นอน เขาจะเจอคนที่เหนือกว่าเขา เขาจะเจอคนที่มีพฤติกรรมก้าวร้าว เหมือนกันกับเขา คำพูดการกระทำ เพราะว่าเขาอยู่ในสังคมแบบนี้ คุณนอนสบายๆ แล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ ทำสิ่งใหม่ในชีวิตให้ดีที่สุดนะ หน้าไพ่ออกมาบอกว่าโอ้โห คุณไม่ต้องไปดิ้นนะ ไปเดือดไปร้อน ไปเหนื่อยไปลำบาก ไปต่อสู้ ไปฟาดฟันนะ ไปถกไปเถียงกับกลุ่มคนเหล่านี้เลย มันไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเขาไม่สำนึกผิด เพราะว่าเขาไม่สนใจหรอก คำพูดของคุณเนี่ย เพราะจิตใจของเขามันมืดบอด สมองของเขาไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น และ พลังงานของเขาเนี่ยคือแบบเห็นแก่ตัวสุดๆ ไม่งั้น สิ่งที่เขาพูดออกมาหรือว่าสิ่งที่เขาทำร้ายคุณออกมาเนี่ย เขาจะต้องรู้แล้วแหละ ว่ากรรมมันมีจริง คนที่ไม่เชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรม คนที่ไม่เชื่อในเรื่องของการกระทำร้ายๆที่มีจิต มีจิตอกุศลกับคนอื่น ริษยาคนอื่น กดคนอื่นเนี่ย คือคนที่ ไม่ละอายและก็ไม่เกรงกลัวต่อบาป มันไม่มีประโยชน์กับการที่จะไปตอบโต้กับพลังงานเหล่านี้นะ นี่คือ หน้าไพ่ออกมาเตือนออกมาบอกนะว่าถ้าหากคุณเจอกลุ่ม narcissist กลุ่ม gaslighting กลุ่มคนที่พูดจาร้ายๆใส่คุณ แซะคุณก่อกวนอิจฉาคุณ เห็นชีวิตของคุณดีกว่า ประสบความสำเร็จกว่าให้คุณยิ้มเลย ว่าคุณเหนือกว่ามาก คุณประสบความสำเร็จ คุณมี เอฟ ซี ตัวยง คุณมีคนที่แบบชื่นชมความรู้ความสามารถของคุณ แต่เขาชื่นชมในรูปแบบของเขา เขามีการชื่นชมในพฤติกรรมที่แบบมันอาจจะ dark นิดนึงนะ มันไม่ปกติเหมือนคนทั่วไป นะ เพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้มันมีความมืดบอดอยู่ในตัวอยู่ เขาแสดงออกแบบใสๆสะอาดไม่ได้ นะคะ คุณก็ต้องยิ้มยอมรับซะ นะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะไปสนใจกับคำพูดเหล่านี้ ขอให้มันเป็นคำชม ขอให้มันเป็นการกระทำที่เป็นดอกไม้นะ เหมือนแบบเออเขามาโปรยดอกไม้ใส่คุณอะ แต่คุณอย่าไปมองว่ามันเป็นแบบ เออ อะไรที่มัน dark dark อะนะคะ มองว่ามันเป็นดอกไม้ มองว่ามันเป็นดอกกุหลาบ มองว่ามันเป็นคำชม เพราะว่าคำชมของกลุ่ม gaslighting กลุ่ม narcissist มันจะมาในรูปแบบของการขิงคุณ มาในรูปแบบของการที่แบบอิจฉานะคะ คุณจะรับรู้ได้ทันที นะคะ ให้กำลังใจตัวเอง และใช้ชีวิตให้มีความสุข ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ